เชื่อว่าหลายคนคงเคยสร้างกลุ่มเป้าหมายบน Facebook ที่หลากหลาย และนี่นะคะการสร้าง Lookalike Audience ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สำคัญมากๆ เพราะอะไร อย่างแรกเลยคุณจะได้กลุ่มลูกค้าหรือกลุ่ม Target ที่คุณเคยมีอยู่แล้วเนี่ยได้เพิ่มอีกซ้ำๆนะคะ อาจจะไม่ได้เหมือนกับลูกค้าคุณซะทีเดียว แต่ว่ามีความใกล้เคียง ใกล้เคียงในที่นี้คือ มีลักษณะพฤติกรรมความชอบเพจของคุณนั่นเองค่ะ โอเคสำหรับขั้นตอนนะคะอย่างแรกถ้าเรามาอยู่ในหน้าแคมเปญนะคะ ให้เข้ามาที่ Audience ค่ะ โอเค เมื่อเราเข้ามาที่หน้า Create Audience นะคะ อย่างแรกให้คุณเข้ามาที่ Custom Audience เลือกเพจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page หรือว่า Instagram Page ก็สามารถทำได้ค่ะ ให้คุณเลือกคนที่มีส่วนร่วมกับเพจของคุณ เพราะเขาคือ Target Audience ที่สนใจเพจของคุณแล้วโอเคค่ะ ทีนี้เรากด Create Audience นะคะ หลังเรากดเนี่ยค่ะ Facebook เขาก็จะใช้เวลาในการรวบรวมกลุ่มคนที่เคยมีส่วนร่วมกับเพจของคุณเนี่ยอาจจะวันหนึ่ง2วันแล้วแต่แต่ละเพจอาจจะไม่ได้เหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราได้กลุ่มเป้าหมายนี้แล้ว ให้เราเข้ามาที่ Lookalike Audience ค่ะ คนที่เคยมีส่วนร่วมกับเพจของคุณนะคะ และเลือกไปเลยว่าคุณต้องการขนาด Audience เนี่ยไซส์แค่ไหน ถ้าคุณต้องการไซส์ที่ใหญ่มากๆ สมมติ 6% 10% ความที่จะเหมือนกับ Audience กลุ่มเนี้ยจะไม่ได้เข้มข้นมากนะคะ แต่ถ้าคุณเลือก 1% โอเค ความใกล้เคียงก็อาจจะมากขึ้นหน่อย นั่นหมายความว่าอะไร คุณจะได้ขนาดไซส์ที่เล็ก แต่ความเข้มข้นหรือความใกล้เคียงกับต้นฉบับกลุ่มเป้าหมายของคุณอันนี้ที่คุณเก็บมาเนี่ยค่ะ ก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ในส่วนของประเทศเราก็ใส่ได้เลย Thailand ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้กด Create Audience นะคะ โอเค ทีนี้เรามา recap กันนิดนึงนะคะสำหรับการสร้าง Facebook Page กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ย อยากให้ทุกคนเนี่ยสร้างในทุกกลุ่มโดยแยกกันนะคะ สร้างกลุ่มคนที่ follow page ของคุณ สร้างกลุ่มคนที่เคย engagement กับโพสต์หรือว่า ad ของคุณนะคะ สร้างกลุ่มที่เคย send message หรือว่า save post นะคะ หรือว่าคลิก action อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ message โอเค ทีนี้ทำไมเราถึงจะต้องสร้าง เพราะอะไร เพราะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าไม่เหมือนกัน สมมุติกลุ่มที่เคยมีส่วนร่วมกับเพจของคุณเขาอาจจะเข้ามาดูโพสต์2โพสต์ Visit อาจจะแค่ดูแล้วก็ผ่านไปนะคะ คนที่กด send message หรือว่าคุยกับคุณอันนี้สำคัญมากๆ ซึ่งจะดีมากในการที่คุณจะเอาไปretargeting audience นะคะ เมื่อเราสร้างมาแล้วอะค่ะ การสร้าง Lookalike Audience ก็จะแยกแต่ละกลุ่ม ประมาณนี้ เราก็กด create audience เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้นะคะอยากจะย้ำเตือนนิดนึงนะคะ ก่อนที่คุณจะสร้าง Lookalike Audience คุณต้องรอให้ Facebook เขารวบรวมตรงเนี้ยให้นิ่งก่อน ให้เขาระบุจำนวน แล้วก็ระบุก่อนว่า ready แล้วก็คือพร้อมแล้วสำหรับการที่จะไปสร้าง Lookalike ต่อนะคะ แต่ถ้ายังเป็นแบบ populating แบบนี้ค่ะ แสดงว่าเขากำลังรวมอยู่ ยังไม่ได้แบบสามารถที่จะใช้งานได้นะคะ โอเคสำหรับการสร้าง Audience ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนวิธีการหยิบมาใช้ค่ะ เราก็สร้างแคมเปญขึ้นมา หลังจากที่คุณกดตรง Custom Audience นะคะ ก็จะขึ้น Lookalike Audience ที่คุณเคยสร้างขึ้นมาเลย โอเคนะคะ แล้วคุณก็ไป next step แต่ละ step ได้เลยค่ะ หรือว่าคุณจะเข้ามา setting location ช่วงอายุ gender ภาษาอีกได้เหมือนเดิม แล้วหรือคุณจะกด save audience เอาไว้หลังจากที่คุณสร้าง ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ โอเคค่ะสำหรับวิธีการสร้าง Lookalike Audience นะคะ ก็มีขั้นตอนง่ายๆประมาณนี้เลยค่ะ